Doctor ชาลอทีวี ภูมิใจเสนอ อ่ะ มาที่ข่าวเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับ ก็หลังจากที่ตอนนี้นะครับยอดตัวเลขเราไม่มีผู้ติดเชื้อมา ยี่สิบ กว่าวันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้าง มีความ ใช้ชีวิตประจำวันค่อนข้างที่จะ คลายความวิตกกังวลได้ระดับหนึ่งแต่การอย่าตกนะก็ยังต้อง สวมหน้ากากอนามัย นะครับ การสวมหน้ากากอนามัยนะครับเป็นเรื่องของการป้องกันโรค จากคนอื่นเนี่ย เข้ามาหาเราและป้องกันที่เรานั้น ไป แพร่เชื้อโรคให้คนอื่น และยอดเรื่องของการสวมหน้ากากอนามัยนะครับทำให้ยอดของการ ติดเชื้อผู้ป่วยทาง ทางเดินลมหายใจ นะครับลดมีอัตราลดลงเช่นเดียวกันผลพวงจากเรื่องของการใส่แมสนะฮะทำให้ยอดคดีดังกล่าวเอายอด ยอดเรื่องของ โรคดังกล่าวโรคทางเดินหายใจนั้นลดลงเช่นเดียวกัน หมอเลียบนะครับก็ปลุกคนไทยปลุกคนไทยนะครับเลิกกลัวโควิดได้แล้ว เผยเรื่องที่หนักกว่าโควิดนะฮะอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันเจอแน่อุ้ย <laughs> เจออะไรหนึ่งร้อยห้าสิบวันเนี่ยนะ ทางด้านของ วันนี้ นะครับวันที่สิบเก้ามิถุนายนนะครับทางด้านของแฟนเพจของแคร์คิด เคลื่อนไทย นะครับก็มีการเผยแพร่บทความ ซึ่งถอดมาจากสปีดของนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงลี นะครับก็มีการกล่าวบนเวทีกับกลุ่มแคร์เมื่อวันที่สิบเจ็ดมิถุนายนที่ผ่านมา บทความดังกล่าวนะครับชี้ให้เห็นว่าสภาวะของประเทศไทย ในอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าต่อจากนี้นะฮะซึ่งจะหนักหนาสาหัส พร้อมทั้งยกสถิติตัวเลขของการแพร่ระบาดของโควิด แต่ละประเทศซึ่งมีความแตกต่างกัน อย่าง มีเนื้อหาใจความที่สรุปสาระสำคัญได้อย่างนี้นะฮะผมสรุปสาระสำคัญเลยนะฮะ จากบทความดังกล่าวนะครับบอก ขีดเส้นหนึ่งร้อยห้าสิบวันเนี่ย หลังจากนี้ไปเนี่ย เป็นเรื่องของจุดอันตราย เพราะว่ารัฐบาลนะครับสร้างความกลัวอยู่ในอากาศ สร้างความกลัวเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับวาดเสือให้วัวกลัว นะครับวาดโควิดให้คนไทยทั้งประเทศเห็นนะโอ้โหมันน่ากลัวนะ นะมันน่ากลัวมาก ก็เลยทำให้คนไทยนั้นเกิดการวิตกกังวลโอ้โหกินไม่ได้นอนไม่หลับนะ นะ เอ่อเป็นเรื่องของการมีเวรมีกรรมในเรื่องของการใช้ชีวิตด้วย <laughs> นะคือยอมเดือนแรกนะครับหลังประกาศเคอร์ฟิวเพราะเรายอมนะเรายอมให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการบริหารจัดการนะครับใช้อำนาจได้อย่างเต็มที่ นะเดือนสอง เดือนสาม มาจนถึงพฤษภา เริ่มคลี่คลาย มิถุนา นะครับเริ่มตัวเลขในการติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยเริ่มเป็นศูนย์มายี่สิบกว่าวัน แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ตัวเลขของผู้ติดเชื้อเนี่ยจะอยู่ที่ state quarantine คือคนไทยที่เดินมาจากต่างจังหวัดและก็อยู่ที่ศูนย์กักกักโรค แต่ก็มีการพบการติดเชื้อก็จะเป็นโรคที่เดินทางมาจากข้างนอกคนไทยที่ออกมาจากต่างประเทศแต่ภายในประเทศปั๊บเนี่ยยี่สิบกว่าวันเนี่ยไม่มีแล้ว ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ถ้า รัฐบาลเนี่ยยังไม่ยอมลบ เสือที่อยู่กลางอากาศ ให้ประชาชนหรือให้วัว <laughs> ให้วัวทั้งหลายเนี่ย นะฮะ เลิกกลัวเสืออากาศได้แล้ว ไม่อย่างนั้นนะฮะถ้ายังขืนฉีดเซรุ่มฉีดความเชื่อเข้าไปเยอะๆเนี่ย ก็สร้างความไม่ชอบธรรมที่จะให้รัฐบาลนั้นยังคงกดเรื่องของพรกฉุกเฉินไปอีก ปัญหาคือพรกฉุกเฉินก็คือเรื่องของพรกที่เป็นการใช้อำนาจแบบเบ็ดเสร็จของนายกรัฐมนตรี เบ็ดเสร็จ รวบอำนาจ ในการบริหารจัดการหลายกระทรวงนั้นแต่เพียง นายกรัฐมนตรีแค่เพียง คนเดียว ดังนั้น แน่นอนนะครับเป็นเรื่องของการที่ไม่ใช่การปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ เป็นเรื่องของการปกครองแบบประชาธิปไตยแต่ว่าเรื่องของการใช้อำนาจนั้น ถูกรวบอำนาจนะครับโดยนายกรัฐมนตรีตามพรกฉุกเฉิน ดังนั้นนะครับ keyword ห้าคำ นะครับคำแรก ความเศร้า คำที่สองความกลัวคำที่สามความหวัง คำที่สี่ คำความเชื่อมั่นและคำสุดท้ายก็คือปัญญา วันนี้นะครับเราไม่รู้ว่าวิกฤตจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าซึ่งจะชี้ชะตาประเทศไทย เพราะไม่เคยมีใครเจอวิกฤตครั้งไหน ที่จะเกิดขึ้นกับการเมืองเศรษฐกิจสุขภาพสังคมพร้อมกัน การเมือง เศรษฐกิจ สุขภาพ สังคม มันเกิดขึ้นพร้อมกันในช่วงเวลาประมาณ ห้าหก เดือนที่ผ่านมา ถือว่าเป็นการหนักหนาสาหัสถ้าบริหารจัดการผ่านด้วย ได้ด้วยดีก็ถือว่าเก่งเก่งต้องเก่งต้องชม แต่ถ้าบริหารสำเร็จแต่ว่ามันปิดซุกขยะไว้ใต้พรมเยอะเนี้ย ก็ต้องมาดูว่าเก่งจริงหรือไม่เออนี่ต้อง ต้องคิดคิดตามด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ คือนอกจากนี้นะครับ ทั้งสี่เรื่องนะครับมันเป็นอะไรที่มันประจวบเหมาะโดยไม่ได้นัดหมายกันนะครับซึ่งมาพร้อมๆกันนะครับ เราอาจจะเคยมีปัญหาทางการเมืองที่แตกแยกกันมาประมาณสิบปีที่ที่ผ่านมาก็ตาม เราอาจจะมีปัญหาเศรษฐกิจที่เหลื่อมล้ำมาประมาณ ห้าถึงหก ปี แต่ปัญหาสุขภาพอย่างโควิดเนี่ย เราอาจจะไม่เคยเจอมาก่อนแล้วในรอบหนึ่งร้อยปี นะก็เลยทำให้หลายคนมึนงง มึนงงกับสถานการณ์ของโควิด นะฮะ หนึ่งร้อยสองปี ที่ผ่านมานะครับที่เรามาเจอปัญหาจากที่เรื่องของกรณีที่ ไข้หวัดสเปน นะครับที่เสียชีวิตก็ประมาณ ทั่วโลกก็ประมาณ สองจุดสาม ล้านคน นะครับและร้อยร้อยกว่าปีครับก็มาเจอโรคซาร์เอาไม่ใช่ครับขอมาเจอเนี่ยโควิด สิบเก้า นะครับก็มีปัญหาในการยากลำบากในการดำรงชีวิตแต่เรื่องเศรษฐกิจตอนนั้นนะครับการส่งออกการท่องเที่ยวก็ยังไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการที่จะพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศไทย แต่วันนี้วิกฤตโควิด สิบเก้า นะครับมันถูกตามมาด้วยเรื่องของวิกฤตเศรษฐกิจสังคมความเป็นอยู่ของประชาชน ดังนั้นอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าหนึ่งร้อยห้าสิบวันก็ประมาณ กี่เดือนห้าเดือน สามคูณห้าสิบอีกห้าเดือน ไม่ใช่ปัญหาแต่เพียงเราเป็นประเทศเดียว เชื่อว่าประเทศต่างๆทั่วโลกก็ยังวนยังวนอยู่ในเขาวงกต ยังมึนงงและไม่รู้จะแก้ปัญหาต่อไปอย่างไรเพราะว่าไอ้เชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ย มันมองไม่เห็น มันเป็นเชื้อโรคที่มองไม่เห็นและมันก็ จับมันยาก นะฮะตามจับมันยากนะฮะ ดังนั้น ก็ต้องติดตามว่า ในช่วงของปลายเดือนปีหกสองจนถึงปัจจุบันเนี่ยหก แปดเดือนที่ผ่านมาของการแพร่ระบาดของโควิด เราเรียนรู้อะไรขึ้นมา ตามมาอีกเยอะ เรายังไม่รู้จริงว่าโควิด นะครับไม่มีใครเชื่อว่าสิ่งที่ตัวเองพูดว่า เป็นความจริงหรือสัจธรรม ดังนั้นนะครับในแปดเดือนที่ผ่านมาทั่วโลก นะฮะเจอเรื่องของโควิดนั้น การบริหารจัดการบางประเทศก็บางประเทศก็สเปะสปะ นะครับบางประเทศก็ประสบความสำเร็จ นะครับอย่างประเทศไทยก็ถือว่าประเทศที่หนึ่งในประเทศที่ประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการเรื่องของโควิด สิบเก้า นะฮะ แต่ก็มีบางประเทศนะครับที่ อัตราการตายนะครับยังไม่รู้แน่ชัดจริงๆว่าตกลงแล้วเนี่ยอัตราการตายโควิดเนี่ยมีกี่เปอร์เซ็นต์มีอัตราเท่าไหร่ของการตายทั้งหมด นะครับเพราะบางประเทศนั้นตัวเลขของการตายการเสียชีวิตเนี่ยนะมันยัง ปะปนกันอยู่นะครับแยกไม่ออกว่าไหนตายเพราะโควิดไหนตายเพราะโรคอื่น นะฮะก็ ถือว่าเป็นประเด็นที่นะครับต้องติดตามนะครับในการ วิเคราะห์ว่าอีกหนึ่งร้อยห้าสิบวันข้างหน้าเนี่ยจะ ไทยแลนด์เนี่ยจะเจอของจริงก็ได้ นะฮะดังนั้นก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่า จะมีมาตรการในการที่จะแก้ไขปัญหาและรับมือกันอย่างไรเพราะ เมื่อจำเป็นจะต้องเ, เดินหน้าเศรษฐกิจ ครับเราจะมีเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการท่องเที่ยวตามมาเรื่องของประโยชน์ทำการค้า มีการสัญจรคนปกติคนทั่วโลกเข้ามาในประเทศไทยคนไทยออกไปทั่วโลกดังนั้น เรื่องของการติดเชื้อ ก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องของการที่จะ เกิดการ มิวเทชันหรือกลายพันธุ์อีกรอบหนึ่งของโคโรนาไวรัส ก็อาจจะเป็นไปได้เช่นเดียวกันดังนั้นอีก ห้าเดือน อีกห้าเดือนนะครับ รอรับให้ดีสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นกับประเทศ นะครับทั้งประเทศไทยและก็ทั่วโลกดังนั้น นะครับอีกห้าเดือนของจริง <laughs> อีกห้าเดือนของจริงแน่ต้องติดตามดูนะครับว่า จากที่การแก้ปัญหาที่ผ่านมานั้น มันจะบรรลุ หรือเห็น เห็นอนาคตข้างหน้านะครับในการที่จะพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาเรื่องของโควิด สิบเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นการเมืองเศรษฐกิจสังคมและก็สุขภาพจะเดินหน้า นะครับแก้ได้รับการแก้ไขอย่างลุล่วงหรือเปล่าจากรัฐบาลปัจจุบัน นะครับก็ต้องติดตามดูให้กำลังใจนะครับต่อสู้กันต่อไปนะครับรัฐบาลก็ทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มความสามารถกันต่อไปนะครับเราคนไทยก็ ตั้งเป้าหมายให้ดีชีวิตนี้ <laughs> นะ ว่าจะรับมือยังไงบริหารจัดการบริหารเศรษฐกิจบริหาร รายได้รายจ่ายในในครัวเรือนของท่าน นะครับอย่าให้มันมีติดลบอย่างนี้อีกเพราะว่าโควิดรอบนี้นะฮะ หลายหลายครัวเรือนประสบปัญหาเพราะไม่มีเงินเก็บ ไม่เคยคิดว่าตัวเองนั้นจะต้องเก็บเงินนะครับไม่เคยคิดว่ามาเจอสถานการณ์โควิดอย่างนี้ บางครอบครัวนะครับสะดุดเลยนะครับพอโควิดมาปั๊บนี่ ของที่มีค่าทั้งหลายนะครับก็ต้องหลุดไปนะครับ ทรัพย์สินนะครับก็ต้องหลุดไปนะครับแต่ความเป็นปึกแผ่นในครอบครัวยังอยู่ นะฮะไม่ตายก็หาใหม่กันต่อไปนะครับแต่หาใหม่ในภายใต้ช่วงเศรษฐกิจแบบนี้ ก็ต้องเหนื่อยหน่อยนะครับอ่ะนะครับพักสักครู่ครับ